กวสิกองนะนเนอมันเบียนผ็เน้าหมูเฮาได้พียงไเพีสกองบอกหรือเพีงสิกมาง มว,จมมวนจังเป็นมวนออนซอนลจังไม่มีความสุขเดินนี่เด้อได้ขี่รถรอเมืองอัตตปื้อแล้วก็ฟังเพลงบนรรมา <c oughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Để không bỏ